ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີໝູ່ສູ່ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ພາທຸກຄົນໄປຕັດໄມ້ທຸກຄົນນະ. ນີ້ແຫຼະຈັກເຮົາ ເຄື່ອງມືເຮົາ ໜັກເຕີບ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປຕັດໄມ້ເຮັດຄອນເຫັດທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຊິປູກເຫັດນະ ເປັນໄມ້ເກັດແຊງນະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປ່າທຸກຄົນ ພາທຸກຄົນໄປຕັດໄມ້ກ່ອນ. ໄປຕິດຕາມໄປນຳກັນທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າໄມ້ເນື້ອອ່ອນນະທຸກຄົນ ເປັນໄມ້ເນື້ອອ່ອນນະ. ເຮົາຢາກໄດ້ຄອນເຫັດນີ້ກໍເລີຍໄປຕັດເອົາ ແຕ່ວ່າຂໍນຳເຈົ້າຂອງເຂົາເລີຍໄດ໋ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍໃຫ້ເຮົານະ ນຳນ້າສາວນະ. ເອົາ ໂອເຄ ກະຕົ້ນບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດທຸກຄົນ ເຮົາຢາກເອົາມາປູກເຫັດເຮົານະ. ກໍບໍ່ໃຫຍ່ທຸກຄົນ ພໍດີງາມ. ຖາມພໍ່ເຖົ້າແລ້ວວ່າຕົ້ນໄມ້ເກັດແຊງທຸກຄົນ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກຕົ້ນໄມ້ນະ ບໍ່ຈັກຊື່ຫຍັງ ໜ້າຊິໄດ້ຫຼາຍທ່ອນເຕີບໄດ໋. ຊິລອງປູກເບິ່ງທຸກຄົນ ເພາະວ່າທົດສອບເບິ່ງກະມັນກໍເກີດດີຢູ່ນະ. ໂອ້ ມັນຊິລົ້ມໄປທາງໃດນີ້ກໍໄດ້. ນີ້ນະທຸກຄົນ ຕົ້ນໄມ້ນີ້ນະ ເຮົາຊິປັບລົງນະ ແຕ່ມັນກະໜ້າຈະລຳບາກນະທຸກຄົນ. ເຮົາມາເທທຸກຄົນ ປະມານແມັດໜຶ່ງ ແມັດໜຶ່ງນະ.
ທັນເລີຍ. ໄດ້ ໄດ້ ໜີບເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ວ່າມັນຊິບໍ່ໜີບ ໜີບຈົນໄດ້.
ນ້ຳໜ້ອຍເລີຍ. ຢຽບ ເອົາຈິງ ເອົາຕໍ່ຈິງເລີຍ. ເອີຍ ນ້ຳມາ.
ຍັງເຫຼືອສອງຂອນ.
ເດີນະ.
ໃສ່ໝົດພໍແລ້ວ.
ໂອ້ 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 เราจะเอาไปเห็ดคอนเห็ดได้เป็นเจ้าเราจะรถไทยทำเลย
เราสิพาทุกคนมาเอาเสือเฮ็ดที่เจาะใช้ค้อนเลยทุกคนนะค้อนที่เราตัดมานั่นแหละเจาะใส่นี่เสือมันเสือเฮ็ดค้อนขาวทุกคนอันนี้ฝาเบียร์นะทุกคนเราสิใส่อัดผู้ที่ว่าเราเจาะนะอันนี้ตัวค้อนเก่าเราสิเอาไปแช่น้ำหลังจากเราเจาะแล้วเบิดนี่ประมาณ7ท่อนเราสิไปแช่พร้อมกันเลยทุกคนเราสิมาแกะออกทุกคนอันนี้เสือมันแผ่แล้วนะแต่จริงเป็นเกาะดำๆดำๆเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยทุกคนอันนี้มันเริ่มขยายเลยเพราะว่าเราแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ3เดือนเลยได้ถ้าเราบ่แช่ไว้นี่มันสิแผ่แล้วก็เต็มแล้วก็กวดแล้วก็มันก็สิเน่าทุกคนถ้าบ่แช่ไว้นะเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ6เดือนถ้ากลาย6เดือนนี่ก็คือเบิดคุณค่าเอ้าเดี๋ยวเราสิเอาได้แล้วบัดนี้เอาไม้เคลียร์เลยทุกคนเด้อแต่ว่ายังสามค้อนทุกคนนะเราก็ใส่รถไว้แล้วได้นี่ค้อนเก่าค้อนเก่าที่เราไปเอาสิไปแช่น้ำทุกคนแช่ปลาคืนหนึ่งนะแล้วสิไปซื้อย่อขึ้นจากน้องนี่เราเจาะแล้วล่ะ3 4 4ท่อนเอาเสือก็เบิดกวดหนึ่งนะนี่หนึ่งเอาใส่เลยทุกคนนี่นะหายใส่เธอเจาะแล้วได้นี่นี่อย่าใส่เลยขี่มันอัดก็ได้ถ้าเราดูเราก็เอาไม้เราล้อมใส่ทุกคนล้อมอัดหูเลยเอาพาเบียร์ก็ได้เลย เจาะความเลิกประมาณ 2 มิลทุกคน 2 มิล 3 มิลได้นะ ห่างประมาณคืบหนึ่ง เอาขี้นี่แหละ อัดคือเก่า วางเลยทุกคน นี่ ต่อเลยนี่ ไม้มันหลุดออกทุกคน ตัวนี้บ่เข้าวะ เอา